สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผมวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ไลน์นะครับของตัวเองนะครับนำไปแชร์ในโซเชียลต่างๆนะครับเพื่อที่ให้คนอื่นนะครับผมแอด line เรามาแล้วหรือแอดเป็นเพื่อนนะครับผม อันนี้จะมาสอนวิธีการลอกไลน์ส่วนตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่ line นะครับผมใน line ส่วนตัวของเรานะครับ เราก็มาที่หน้าหลักนะครับผมหลังจากนั้นให้เราไปที่รูปคนแล้วมีรูปบวกนะครับหรือเพิ่มเพื่อนนั่นเองนะครับ มุมบนด้านขวานะครับคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับก็ให้คุณผู้ชมไปที่เชิญนะครับด้านบนเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเขาจะมีให้เราเลือกนะครับเชิญเพื่อนด้วยอะไรนะครับผมแนะนำนะครับ ให้ไปที่แชร์เลยครับผม หลังจากนั้นหาคำว่าข้อความนะครับ อย่างอื่นคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจนะครับมาที่ข้อความเลยครับเนี่ยครับ หลังจากที่คุณผู้ชมมาที่ข้อความสังเกตนะครับเขาจะมีลิงก์ให้เลยนะครับเห็นไหมครับเขาจะเขียนว่าส่งข้อความและโทรฟรีด้วย LINE กันเถอะนะครับให้เรา copy https นะครับตั้งแต่ https นะครับตรงเนี้ย แบบนี้เลยนะครับแล้วก็คัดลอก หลังจากนั้นนะครับก็เอาไปแชร์นะครับตามโซเชียลต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปแชร์หน้าโปรไฟล์ Facebook ละกันนะครับ นี่เลยเอามาโพสต์เลยแล้วกันนะครับอันนี้จะ test ให้นะครับ นี่ครับ พอกดแชร์นะครับจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดเป็นเฉพาะฉันแล้วกันเนาะ แล้วกดโพสต์ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวลองเช็คดูลิงก์ที่เราแชร์ไปนะครับ ใช่ LINE เราจริงเปล่ากดเข้าไปเลยครับ นี่ครับวิ่งเข้ามาแล้วครับอันนี้ผมไม่สามารถเพิ่มได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น LINE ผมแล้วผมก็มาแอดตัวเองไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าคนอื่นมากดนะครับก็จะขึ้นเพิ่มเพื่อนให้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการ คัดลอกลิงก์ไลน์ตัวเองนะครับสร้างลิงก์ไลน์ส่วนตัวเอาไว้แชร์ในโซเชียลต่างๆครับผมเชื่อว่านะครับ LINE นะครับเป็นแหล่งข้อมูลติดต่อที่สำคัญมากแล้วครับสมมุติว่าใครขายของในเพจก็สามารถทิ้งไลน์ส่วนตัวไว้ให้ลูกค้ากลับมาทักแล้วเราก็ไปปิดการขายใน LINE ก็ได้นะครับหรือในเว็บไซต์นะครับหรือใน YouTube ก็ได้เพียงแค่ Copy ลิงก์นี้นะครับแล้วไปวางได้เลยง่ายไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนต้องการจะ เอาไว้แชร์นะครับ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆครับไม่ยากเลยนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนคลิปวันนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีข้อมูลสงสัยหรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยก็ได้นะครับ อยากให้ผมสอนคอนเทนต์อะไรนะครับ เกี่ยวกับปัญหาอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มือถือนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ สวัสดีครับ